สวัสดีครับคลิปนี้เราพามาดู สุนัขพันธุ์เกรทเดนนะครับ ตอนนี้เรากำลังเริ่มเลี้ยงหลายตัวเลยนะครับ แล้วก็เอาพอสมาผสมนะครับ ผสมกับ พ่อพันธุ์ตัวเบ้อเร่อเลยนะครับ ใหญ่กว่าวัว <laughs> ใหญ่กว่าลูกวัวเลยนะครับนี่นะครับ แต่ท่านท่านใดที่สนใจลูกสุนัขก็ลองมาดูแล้วกันนะครับที่ฟาร์มนะครับ หรือโทรติดต่อมาที่ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง แปด สอง หนึ่ง สอง หนึ่งนะครับ อ่ะพร้อมนะมาอ่ะลุกมาลุกยืนเลยมากลับกลับกลับ มารับตัวเมียกลับนะครับนี่นะครับ ตัวใหญ่มากเลยนะครับตัวผู้นะครับ พ่อพันธุ์ถือว่าใหญ่โอเคเลยนะครับโครงสร้างดีกระบอกปากดีนะครับ ครับ นี่นะครับ นี่นะครับใหญ่มากนะครับ ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับหรืออยากผสมพันธุ์ก็ติดต่อมาได้นะครับไปแล้วครับไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ไปแล้วครับสวัสดีครับ เรามารับตัวพอสกลับบ้านนะครับ อันนี้คือพ่อพันธุ์นะครับที่ผสมกับพอสไปนะครับ ดูโครงสร้างนะครับ ดูกระบอกปากนะครับ โอ้ย ใหญ่มากเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ หมาตัวเองไม่วิ่งมานะครับ <laughs> พอด พอด อ้าว เรามีโซ่อยู่ตัวอัน วันนี้มารับตัวพอดนะครับ
มัน ไม่ได้กินอาหารเลยตัว
โดนผสมอย่างเดียวใช่ไหมพ่อ
เอากลับจะได้กิน
<laughs> เอาสับเอากลับบ้านถึงจะได้กินนะครับ
ตั้งแต่วันแรกจนถึง
กี่รอบพ่อกี่รอบแล้วครับ
โอ้ไม่รู้
หลายรอบเลยใช่ไหมครับ
เออ นับไม่ถ้วน
แต่มันใหญ่มากเลยนะพ่อตัวเนี้ยอันอันมันไอ้นี่หน่อย จะลองยกขาหน้า เอาลงไป พอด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 เนี่ย อุ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้มันจะยกขานะ
ยาเลยใหญ่
เอาละ เอาลูกอ่ะยกขาหน่อย เร็วอ่ะ เดี๋ยวผมเอาไปนั่น เอาละเอาละ เอาละ เอาละเอาละ
ตัวดำก็ไม่กินข้าว
เอาละ
<laughs> ไม่ค่อยกิน <laughs> ผสมอย่างเดียว นะ
เอาละเอาละ หลายรอบเลยเหรอพ่อ พอแล้วมันหลายรอบมากเนาะ เอาลูกครับอุ้มหน่อยยืดหน่อยยืดหน่อยยืดหน่อยดูหน่อย ดูหน่อยดูหน่อย เขาพากันเลี้ยงวัวครับแต่มาเลี้ยงหมา <laughs> หมาใหญ่ใจดี เขาอยากจะจับมันยกขึ้นแบบนี้กัน นี่ไหม เนี่ยถ่ายหน้าข้าง เอาลงมาอันนี้หน่อย
โอ้ยมัน
เอา
โอ้ย
มันจะเอาอย่างเดียว
จะทับอย่างเดียว
มันไม่ใช่ มันมันดื้ออย่างนี้ไหมพ่อถ้ามีตัวเมียดื้ออย่างนี้ไหม แต่ใหญ่มากเลยเนาะ กระบอกปาก ตัวนี้ชอบเล่นเนาะ เอาแล้วลูกเอาแล้วเอาแล้ว อ่านไหมเนี่ย อันนี้คือตัวผู้นะครับพ่อพันธุ์นะครับที่ผสมกับพอสไปนะครับ ก็หลายรอบแล้วนะครับ
โอ้ยนั่น ข้าวก็ไม่กิน
ตัวเมียไม่กินข้าวเลยนะครับเพราะ
ทั้งหมด
โดนโดนผสมไปบ่อยเกิน ดูตัวผู้ใหญ่มากนะครับ ก็สูงใหญ่กว่าตัวเมียนะครับ นี่นะครับก็คือให้ดูชัดๆด้านข้างอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ไปติดผมยังไง ลูกหมาเข้าไปหมดยังพ่อ
เหลือสอง อันนี้จะไปส่ง เหลือตัวเดียวจะส่งอยู่นี่
อืม
ส่งที่ขอนแก่นนะ
ครับ
อ๋อ
ก็บอกปากใหญ่มากเลย อันทำ สวัสดีครับ ครับครับ ครับครับครับ
พอแล้วพอแล้ว
สักสิบนาที เริ่มหงุดหงิดนะครับเพราะผสมไปบ่อยมากแล้ว นี่ตัวเมียอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ตัวผู้ตัวนี้ติดผมมากเลย มาลูกอ่ะมาเลย สำหรับท่านที่ต้องการหมารักขานะครับหมาใหญ่ใจดีนะครับ อีกหนึ่งทางเลือกก็คือเกรทเดนนะครับ ใหญ่จริงนะครับ ดูลิปปากนะครับมีลิปปากกระบอกปากนะครับ อันนี้คือพ่อพันธุ์นะครับ ติดแน่นอนเนาะพ่อเนาะ
โอ้ย ตลอด
<laughs> ตัวเมียจนลุกไม่ขึ้นเลยนะครับ <laughs> ถึงกับไม่อยากจะลุกเลย
ไม่ได้กินข้าวนะเอาข้าวอาหารให้กินแล้วสนุก ไม่สน
นี่ติดผมมากเลยเนี่ย นี่ ตัวนี้สีกะปินะครับ ตัวนี้ก็เคยอยู่นี่มาตั้งพักหนึ่งใช่ไหมพ่อเคยเลี้ยงอยู่ใช่ไหมครับพ่อเคยเลี้ยงมันใช่ไหม
เออมันอะไรมาพร้อมกันเนี่ย
อ๋อ
มาพร้อมกัน
ครับผม
มันตัวเล็กๆไอ้นี่ แล้วก็เอาไปพอเอาไปแล้วก็เอาตัวนั้นมา
ครับ ด่างๆสวยๆหมดเลยมั้งอะ
อืม
ออกมา สีด่างๆสวยๆให้สัก สามสี่ตัวก็พอใจละ เอา เข้ากล้อง เข้ากล้องมา ไม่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 ออกเสือ
บอก ก็ดูแต่ตอนมันมามันก็รู้กันทันทีเลย
รู้จักเลยนะพ่อใช่ไหม
เออ เพราะว่ามันเคยอยู่ด้วยกัน
ชอบกระบอกปากจังเลยกระบอกปากใหญ่ดี แต่มันไม่ยอมเล่นด้วยเนาะ หนึ่งนาที
โอเค
ไม่มันถ้ามันอยากให้มันสิบนาทีขึ้นไง ดู อืมใหญ่จริง โครงสร้างดี ตัวนี้ติดผมเลยพ่อ ไปกลับด้วยกันไหมลูก เห็นเขาท้องสิบเอ็ดตัวนะพอด ไม่ใช่ออกมาตัวเดียวล่ะ นะพอด นี่นะครับเพื่อนๆใครที่สนใจเกรทเดนติดต่อมาได้เลยนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ สำหรับพันเกรทเดน ไปละเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับเดี๋ยวฝนจะตกก่อน ไปแล้วครับสวัสดีครับทุกท่าน